ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า อีกหนึ่งรายการค่ะ คุณลูกค้าคะแต่ว่าแอลยังไม่ไป วันนี้วันดีสี่รายการ แต่รายการนี้เป็นรายการที่สาม แม่แม่ท่านไหน คุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สุดคุ้มสุดประหยัด เอาไปลองได้นะ น้ำตื่นยัง น้ำสวยอะ
พี่แอลระวังสายตาด้วย
อ๋อหยอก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 เมื่อวานนี้ก็กับพี่ติตีแล้วรอบหนึ่งกับพี่ติตีแล้วรอบหนึ่ง
พี่ตี วันนี้กับน้
วันนี้กับน้ำ เอาไปลองได้ เอาไป test ได้ แล้วยิ่งถุงนี้ งานแบรนด์ล้วน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้าง ถุงนี้ลองได้ sample ได้ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้ ซื้อไปใส่เองได้ เหมาะมากสำหรับคนที่งบน้อยๆ สบายกระเป๋า ซื้อไปแล้วสบายๆ ผ่อนคลายผ่อนคลาย ถุงนี้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้า ถุงนี้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้า คุณลูกค้าค่ะเน้นที่จำนวนชิ้นนะแม่แม่นะ ห้าสิบตัว ตกต้นทุนต่อตัว ยี่สิบสาม บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูแบรนด์กัน ฝนตก ฝนตกแล้ว นี่บรรยากาศดีมาก ฝนตก ไลฟ์นี้นะ คุณลูกค้าขาห้าสิบตัวนะ น้ำช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแกะเลยดู
พี่แกม หันหน้ามาทางนี้อ่ะ ให้น้ำช่วย งานแบรนด์แบรนด์คุณลูกค้าจ๋าถุงนี้คือไม่ต้องลุ้นนะแม่แม่นะ แอลว่านะ เอาถุงนี้แหละไปใส่เองก็ได้ เป็นขาสั้นผู้ชาย เน้นแบรนด์ล้วน อาจจะเป็นรวมผ้า ผ้ายืดผ้าวอร์ม อ่า เนื้อผ้าเว็บปอย เนื้อผ้าสแลก เอาง่ายๆ เนื้อผ้าสเวตเตอร์รวมมาหมดเลยแม่แม่ เน้นย้ำเรื่องราคาอีกรอบ ถุงนี้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท ถ้าคุณลูกค้าที่ติดตามที่แอลไลฟ์สดเมื่อวานนี้แม่ๆจะเป็นถุงแบบนี้เลยนะ งานแบรนด์ล้วนนะ เป็นถุงแบบนี้ ลองได้ test ได้ sample ได้ ตัวแรกเลยจ้า เป็นเนื้อผ้าร่มจ้ะ เป็นเนื้อผ้าร่มจ้ะ คุณลูกค้าขากับแบรนด์ไนกี้กี่ท่านแล้วจ้า
สิบเอ็ด
อุ้ยสวัสดีคุณลูกค้าสิบเอ็ดท่านจ้า สวัสดีคุณลูกค้าสิบเอ็ดท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไลน์นี้ขออนุญาตช้าๆนิดนึงนะ แต่ตัวนี้มีไม่เยอะ แอลบอกเลย ไม่กัก สิบกว่าถุง บอกเลย ไม่กัก สิบกว่าถุง แต่ตัวนี้เป็นเกรด B นะแม่ เกรด B นะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างกันกับเกรด A ห้าเปอร์เซ็นต์ เกรด A ห้าถึงสิบห้า เกรด B ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแม่นะ ต่างกันที่ประมาณการ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกของแอลเป็นไนกี้ ไนกี้เป็นเนื้อผ้าร่มขาสั้นค่ะ คุณลูกค้าขา ไนกี้สีสวย ถามว่าเกรด B ตรงไหนก่อนตัวนี้ แต่ว่าก็สวยเลยนะแม่ แล้วก็มีกกนซับในตรงนี้ให้ด้วย ไนกี้สวยๆ ต้นทุนนะแม่นะ ยี่สิบสาม บาท ห้าสิบตัวเป๊ะค่ะแม่บวกลบนะเดี๋ยวนับไปพร้อมๆกันสำหรับไลฟ์นี้นะแอลไปได้เลยห้าสิบตัวก็จริงแอลขออนุญาตสิบสามนาที เอาห้าสิบนาทีได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาตัวละนาที
แชมเปี้ยน
ไปต่อที่แชมเปี้ยนค่ะเป็นเนื้อผ้ายืดจ้ะแชมเปี้ยนตัวนี้เป็นเนื้อผ้ายืดแล้วเป็นเอว free size เป็นเอว free size ไม่ต้องกลัวแม่มีเชือกสามารถปรับเชือกได้ด้วยคนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L เป็นของแชมเปี้ยนสวยๆด้านหน้าด้านหลังเป็นแบรนด์ทุกตัวจ้ะแม่ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทอู้สีแดงแรงฤทธิ์มาเลยจ้ะ สีแดงแรงฤทธิ์สวยๆกับแบรนด์ไนกี้จ้ะแม่แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะถ้าลูกค้าดูเป็นนะตอนนี้แอลว่าเชื่อได้เลยอันนี้ก็แท้อันนี้ก็แท้อันนี้ก็แท้แท้แท้นะสำหรับคุณลูกค้าที่ดูเป็นไนกี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเหมือนเนื้อผ้าร่มก็ได้หรือจะเป็นเนื้อเนื้อผ้า
ไนกี้
เนื้อผ้าเซิร์ฟอะผสมนะแม่ประมาณประมาณเนี้ยไนกี้สวยๆขออนุญาตดูทรงไซส์ โอ้โหแม่เลิศเลยค่ะสีแดงสวยๆนะแล้วก็มีเป็นกกนซับตาข่ายด้านในแล้วก็สามารถปรับเชือกตรงนี้ได้ด้วยเอาเลยไหม แม่แม่ค่ะถุงนี้ไม่ต้องลุ้นนะมีแบรนด์อะไรบ้าง มีแบรนด์ทุกตัวหรือเปล่าถุงนี้แบรนด์ทุกตัวแอลหยิบขึ้นมาโชว์แบรนด์ทุกตัว Under Armour ค่ะเป็นเนื้อผ้าวออาเป็นเนื้อแนวกีฬา เป็นแนวกีฬาค่ะเป็นแบรนด์ของ Under Armour ค่ะแม่ด้านหน้าด้านหลังค่ะ Under Armour จ้ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเอาไปเลยจ้าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะตอนนี้ซื้อไปใส่เอง บ้านเรานี่ขาสั้นขายดีอันดับหนึ่งนะแม่ยิ่งเป็นงานแบนๆแล้วยิ่งตัวนี้เป็นงานรวมผ้าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดค่ะเนื้อผ้าตั้งแต่ลุกออกจากที่นอนต้องเป็นเนื้อผ้าประเภทนี้นะคะออกกำลังกายต้องมีนะคะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ขึ้นห้างต้องมีไนกี้สวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้า ออกแนวจะวอร์มก็ไม่วอร์มร่มก็ไม่ร่มเหมือนผสมมาแม่ไนกี้สวยๆค่ะตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆนะคะ ไปต่อที่ Dockers ค่ะ Dockers ค่ะเป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะแม่โอ้โห Dockers ค่ะเป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะแม่ตัวนี้ใหม่มาก ช่วยหน่อยตัวนี้มีที่มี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 รอยเปื้อนอะไรไหมจ๊ะด้านหน้ามีไหม
ไม่มี อ๋อมีมีนิดนึงค่ะตรงฝั่งซ้าย
ตรงไหนจ๊ะ ฝั่งซ้ายโอ๊ยอ่าเปื้อนเปื้อนกระสอบเปื้อนฝุ่นดำๆบางทีเหมือนเราถูๆอ่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เปื้อนนิดหน่อยนะ Dickies ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Dockers ค่ะ
ด็อกเกอร์
Dockers ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้า cotton นะคะแป๊บเดียวจริงนะ
เปิดแป๊บเดียว
แหมน้ำอยากให้ดูกล้องส่องไปหน้า ดูดูหน้านะ Dockers น่ากลัวน้ำน่ากลัวไปต่อที่ไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะเป็นเนื้อผ้าวอร์มค่ะคุณลูกค้าค่ะไนกี้สีสวยกี่ท่านแล้วจ้า สวัสดีคุณลูกค้าห้าท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ งบน้อยๆมาทางนี้ อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่แอลว่านะ มีงบ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้นะเข้ามาบริษัทบัคของเราได้เลย งาน ไอ ที นะ คุณลูกค้าคะได้ประมาณ สี่ห้า อย่างเนาะที่เราลองคำนวณเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะน้ำพี่ว่าประมาณ หก อย่าง ประมาณ หก อย่างเอา หนึ่งพัน เอา หนึ่งพันหกร้อย นะแม่แม่นะ เอา สองพัน เอา สองพันห้าร้อย เอา สามพัน รวมๆกันแล้วอ่ะได้หลายประเภทนะ คุณลูกค้าไนกี้สวยๆค่ะสำหรับตัวนี้จ้ะคุณลูกค้าขาด้านหน้า ด้านหลังนะจ๊ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าร่มค่ะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าร่มค่ะ เป็นของ Adidas จ้ะ อ่า Adidas สวยๆค่ะ คุณลูกค้าขา Adidas สวยๆนะจ๊ะ ไอซอดค่ะ เป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะ cotton หนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะแม่นะ ไซส์พอดีเลยสามสองไซส์สามสองนะ cotton ค่ะ กับแบรนด์ไอซอดค่ะ คุณลูกค้าค่ะไม่สั้นไปไม่ยาวไปนะหนึ่งพันหกร้อยบาท กดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยค่ะแม่แม่ค่ะ มาทางนี้เด้อ มาเด้อ มาเด้อผู้ใดอยากได้กางเกงขาสั้นผู้ใดอยากได้กางเกงขาสั้นขายง่ายขายสบาย คุณลูกค้าขาต้องรหัสนี้แล้วไปต่อที่ไนกี้ค่ะ เป็นเนื้อผ้าวอร์มค่ะ คุณลูกค้าค่ะไนกี้สวยๆค่ะ สีขาวนะไนกี้จ้า ไปต่ออุ้ยไนกี้เยอะนะคะน้ำไปต่อที่ไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะ
เมื่อกี้เหรอ
คุณลูกค้าค่ะ แต่ตัวนี้เหมือนเอวเขายางเสียนะแม่นะ แต่ว่าน่าจะมีเชือกสามารถปรับเชือกปรับไซส์ดูอีกทีหนึ่งนะแม่นะ เป็นของไนกี้จ้า บ้านหยิบขึ้นมาทุกตัวคือได้นะ คือได้คือโดนนะ ไปต่อที่ไนกี้ค่ะแม่ สวยๆสับๆค่ะ ไซส์ประมาณ S ได้ M ได้นะคะไนกี้สวยๆจ้า มีหรือเปล่า ต้องแจ้งก่อนนิดนึง คุณลูกค้าค่ะ รีบทักหาพนักงานขายด่วนๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะ คุณลูกค้าแอบบอกเลยมาไม่เยอะ น่าจะเหลืออยู่ประมาณการอ่าสิบกว่าถุงเท่านั้น ซื้อเยอะลดเยอะนะแม่แม่นะ ตัวนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทเท่าใดเด็ดสองหมื่นเถอะค่ะ คู่เนี่ยเนี่ยค่ะ เท่าไหร่คะมิน
อ่าสิบสองถุง
สิบสอง
สิบสามถุงค่ะ
สิบสามถุง คุณลูกค้าขาหนึ่งพันหกร้อยบาทคูณสิบสามถุง เป็นยอดเท่าไหร่จ๊ะ รีบอกค่ะ
สองหมื่นแปดร้อย
สองหมื่นแปดร้อย
ได้ลดหนึ่ง
สิบสามถุงจะเป็นยอดสองหมื่นแปดร้อยบาท ได้ส่วนลดหนึ่งพันบาท คุณลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วย และก็ได้ขาสั้นคุณผู้ชาย เน้นเป็นงานแบรนด์ล้วนทุกตัว คุณลูกค้าค่ะแต่เลือกแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะ แม่แม่นะ ไปต่อที่ไอซอดค่ะ เนื้อผ้า cotton ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะ แบรนด์ไอซอดค่ะด้านหน้า ด้านหลังอุ้ยตัวนี้เหมือนรีดมาเลยค่ะเขาพับมาเรียบร้อยมาก แต่ในหนึ่งถุงจะเป็นรวมผ้านะแม่แม่นะ รวมผ้า ถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดเลยไนกี้ค่ะ แล้วเป็นเอว free size เป็นเอวยางยืด เป็นเนื้อกีฬาเป็นเนื้อวอร์มค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆไปต่อกันรัวๆอ่าไปต่อกันรัวๆค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆกันเลยนะคะ F ได้ F กันเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สายลุ้นค่ะ เอาถุงใหม่ไปลุ้นเองก็ได้ ไม่ต่างกันแม่แม่อาจจะต่างกันที่เนื้อผ้าเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะไปต่อค่ะ ที่ Adidas จ้ะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของ Adidas นะจ๊ะมาเลยจ้า อันนี้อะไรเอ่ย
กางเกงบาสอะค่ะ
เป็นกางเกงบาสนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงบาสค่ะ
หยวน
สวยเลยสีดำสวยๆค่ะ แล้วเอวเป็นเอว free size แต่ว่าข้อดีของเนื้อผ้าแนวเป็นเนื้อวอร์มเขาก็ดีเนาะเขาจะเป็นคล้ายๆ กับเป็นเอว free size เอวยางยืด ใส่สบายสบายคุณลูกค้าขึ้นห้างได้สบายสบายเตะบงเตะบอลออกกำลังกายวิ่งใส่เล่นได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเล่นเป็นอะไรนะคะน้ำเป็นบาสเหมือนกัน
บาส หยวน
อ่าเป็นแนวเกี่ยวกับบาสนะกางเกงบาสนะจ๊ะไนกี้ค่ะ ตัวนี้เป็นของไนกี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะไนกี้ไนกี้ไนกี้สวยๆนะคะไนกี้จ้า แล้วก็ตัวนี้เป็นของไนกี้บอกค่ะมันก็บ่มีป้าย ยู เอส
โอนาวีไหมคะ
ไม่มีเลยจ้ะน้ำใช่ค่ะ
ไม่มีไป
เดี๋ยวอันนี้ให้แม่ ๆ ไปดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะ เขาเป็นเหมือนผ้าล่มด้านนอกนะคะ
เก่ง
สวยๆกันเลยอ่ะ ไปต่อที่ตัวนี้เป็นแบรนด์ของโปโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะโปโล แต่ตัวนี้สีไม่เข้มเท่าไหร่นะ แม่ๆนะสีเขาอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะจ๊ะ F ได้ F กันเลย คุณลูกค้า Reebok โอ้โห Reebok จ้ะเอวใหญ่ๆ กล้องไกลๆชัดไหมคะได้ไหม
ได้ค่ะ
Reebok สวยๆค่ะ Reebok ค่ะไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าสเวเตอร์ค่ะ กับแบรนด์แชมเปี้ยนสีสวยอะไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ค่ะอู้แชมเปี้ยนตัวนี้สวยมาก คุณลูกค้าไม่ F ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วว่าซื้อไปใส่เองก็ยังคุ้มสำหรับตัวนี้ไปหารกันใส่ก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขา
อันนี้จอแดง
จอแดนค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นเนื้อคล้ายๆ เนื้อผ้าวอร์มแนวกีฬานะ เป็นแบรนด์ของจอแดนจ้าแชมเปี้ยนสวยๆเลิศเลิศโทนสีเข้มๆนะคะ คุณลูกค้าขา F ได้ F กันเลยนะ สนใจนะคะ คุณลูกค้าขาสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะ คุณลูกค้าขาสุดคุ้มสุดประหยัดนะคะอ่าคุ้มมาก
ด็อกเกอร์
อ่าคุ้มมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะอ่ะตัวนี้เป็นของ Dockers ค่ะ เป็นเนื้อผ้า cotton เอวประมาณไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณไซส์ L แต่บางทีเขาไม่มีแจสามหกตัวนี้ไซส์สามหกค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณสามสิบหกนะจ๊ะโอ้โห welcome Welcome สังเกตที่แบรนด์แล้วก็กระดุมค่ะแม่ Welcome เป็นเนื้อผ้า cotton ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Welcome ค่ะ คุณลูกค้าขาลองได้ test ได้ sample ได้ ซื้อไปใส่เองได้นะคะ ถุงเล็กๆแบบนี้แหละ จับจองไว้ได้แต่อย่านานนะ เดี๋ยวบอกเลยแม่แม่ จับจองไว้ได้แต่อย่านานนะ เอาได้เอาเลยนะ คุณลูกค้าขา F ได้ S F กันเลย Under Armour จ้ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Under Armour ค่ะ คุณลูกค้าขา Under Armour นะคะสวยๆนะคะ นี่กระเป๋าเขาออกมาแบบอยากโชว์อะ Under Armour สวยๆค่ะ นับตามได้เลยนะแม่ๆนะ อันนี้แอลก็รีวิวให้เห็นกันทุกตัวนะ ตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นเนื้อคล้ายๆกับเนื้อผ้าร่มนะคะสวยๆนะจ๊ะ ว่ายังไงจ๊ะ
ฉลุมีลูกค้าเหมาสิ
ฉลุ ฉลุเมื่อสักครู่
กี้ค่ะพี่แอล
มีลูกค้าเหมาจะหมดแล้ว
หมดแล้วเด้อ
จะหมดแล้ว รายการที่สองฉลุจะหมดแล้ว แต่ว่าเชิ้ตเมื่อเช้านี้เราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้ว่าไม่เกินสองสามวันนี้แหละ ถ้าเป็นเชิ้ตนะ เพราะว่าเหมือนที่แอลแจ้ง บริษัทบัคของเราเอามาแบบคุ้มนะ ลูกค้าที่อยากลองนะกล้วยเนาะ เอาไปลองเอาไป sample ยิ่งเป็นหมวดนี้นะแม่แม่ ห้าสิบตัว หนึ่งพันหกร้อยบาท ห้าสิบตัว หนึ่งพันหกร้อยบาท ตกต้นทุนต่อตัว ยี่สิบสามบาท ยี่สิบสามบาท ยี่สิบสามบาทเลยเนาะ อันนี้เนาะ
สามสิบสอง
สามสิบสอง
แต่เดี๋ยวเราจะรับสามสรุป
กลับกัน น่าจะเป็นที่เราแล้ว ไม่น่าจะเป็นที่เขาเปิดเพลง คุณลูกค้าค่ะ ต้นทุน สามสิบสอง บาท เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ คุณลูกค้าพูม่าตัวนี้แม่ อู้หู พูม่าตรงสายนี้ พูม่าด้านหน้าสวยๆเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์จ้ะ ไปต่อที่เนื้อผ้า cotton ค่ะ กับแบรนด์โปโล กับแบรนด์โปโลค่ะ ตัวนี้เป็นของโปโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ออกทรงลุงนิดนึง เมื่อเมื่อสักครู่นี้กล้วยบอกว่า ฉลุ ไปสิบกว่าถุงแล้ว เหลือไม่เยอะ แล้วกางเกงเหลือไม่เยอะเด้อว่าเหลือไม่เยอะนะแม่แม่นะเหลือไม่เยอะนะ ยิ่งเป็นรายการนี้นะ คุณลูกค้าค่ะ เอาสิบสามถุง จะเป็นยอด สองหมื่นแปดร้อย บาท แต่ได้ส่วนด้วย หนึ่งพัน บาท ยอดที่คุณลูกค้าจะโอนคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท คุณลูกค้าขาเน้นย้ำนะแม่แม่นะ เหมาะมากแต่อยากให้คุณลูกค้าเอาหลากหลาย มีเงินหมื่นหนึ่งก็ได้ประมาณ ห้าหก อย่างแล้วแม่แม่เปิดร้านได้เลย เอาลองไปไลฟ์สดเนี่ย คุณลูกค้าค่ะ เอาลองไปไลฟ์สดก่อน อันดับแรก เอาไปถุงหนึ่งก่อน งบประหยัด มีทุนไม่ถึง เอาให้ตีให้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องถึง สองหมื่น เอาขอ ขออภัย ไม่ต้องถึง สองพัน ไม่ต้องถึง สองพัน เอาถุงนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท ค่ารถนะ เอาตีให้เลย เอาไม่เกิน สองร้อย คุณลูกค้าค่ะ ไม่เกิน สองร้อย นะ ก็จะเป็น อ่า พันแปด หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณลูกค้าค่ะ ไอ้บวกให้เลย ค่าซักค่ารีด เป็น สองพัน บาท คุณลูกค้า Adidas สีสวยค่ะ เอาไปเลยแม่ F ได้ F กันเลย ขึ้นไม้แขวนไลฟ์สดสวยๆ ไปต่อที่ไนกี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าร่ม เอาเลยไหม ไนกี้สวยๆสีเขียว เขียวออกมิ้นมิ้นค่ะ คุณลูกค้าขาเขียวออกมิ้นมิ้นความสั้นความยาวได้ไหมคะ
ไกลไป
ไกลไป
เอาอีกค่ะก็
แพ้ สีเขียวแบบมิ้นมิ้นค่ะไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าขาโอ้โหสวยอ่ะ กี่นาทีแล้วจ้า บอกว่าอะไรนี่เอาแค่สิบสามนะ
สิบหก
โอ้โหสิบหกไปต่อที่แชมเปี้ยนค่ะแม่ เป็นเนื้อผ้าแนวกีฬาค่ะ มีสั้นเนาะ <laughs> ห้าสิบนาที ไปต่อที่ไนกี้ค่ะแม่ ไนกี้สวยๆด้านหน้า ด้านหลังค่ะ แท้ไม่แท้ไม่การันตี อุ้ยเบาๆนี่ ปลื้มมาก บอกเลย รอบนี้บริษัทบัคของเราใจดีมาก ปลื้มจริงแม่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้า ได้หมดนะแม่ ราคาของเขาคุ้มๆอ่ะ เอาไปลองเอาไปใส่เองก็คุ้มค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆเลิศๆคุ้มๆกันเลยนะคะ ไปต่อค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของโปโลค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้โห ไปต่อที่เนื้อผ้าร่มค่ะ คุณลูกค้าค่ะคาไซส์นะแม่ๆนะ เนื่องจากตัวนี้เป็นงานรวม จ่ายยอด หนึ่งพันหกร้อย บาท ได้ทั้งงานญี่ปุ่นและก็งานเมกา ไม่ได้การันตีนะ แอลเน้นย้ำนิดนึงสำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจ เกี่ยวกับมือสอง บริษัทบัค ไซส์ไม่เป๊ะไนกี้สวยๆค่ะ ไซส์ไม่เป๊ะ S กี่ตัว M กี่ตัว L กี่ตัว ตัวนี้ packing จากต่างประเทศโดยตรง คุณลูกค้าค่ะอยากให้คุณลูกค้าเอาคาไซส์แบบนี้แอลว่าคุ้ม ยิ่งเป็นงานตัวนี้แม่ๆ เป็นงานญี่ปุ่นเป็นงานเมกา สตาร์ทตั้งแต่ไซส์เล็กและยันไซส์ใหญ่นะคะ เรื่อง made in ฐานผลิตทั่วโลกนะแม่นะ ไม่ได้การันตีนะ Welcome เป็นเนื้อผ้า cotton สวยๆ อุ้ย Welcome สวยมาก หญิงได้ชายดีค่ะแม่ แต่หลักๆหมวดนี้จะเป็นงานผู้ชาย จะเป็นงานผู้ชายค่ะ ไปต่อที่ไนกี้ค่ะ ไนกี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไนกี้ออกแนวกีฬา สีเทา เทา ตัดขาว เทาตัดขาวสวยๆ แล้วเป็นเอว free size ค่ะแม่ อุ้ยเลิศเลิศเลิศทุกโตเลย เลิศทุกโตเลย โอ้สับสนกับดิกกี้ด็อกเกอร์นะแม่เดี๋ยวเอาไปต่อจ้ะรัวๆเป็นเนื้อผ้า cotton อาจจะมีเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างนะแม่นะ ตัวสองตัวนะ เท่าที่แอลดูนะ ไปต่อที่พูม่า เป็นเนื้อผ้าคล้ายๆกับลูกฟูก พูม่า พูม่าค่ะแม่ สวยๆ สีเขียว สีเขียวค่ะ พูม่าสวยๆ ไม่อยากพลาดราคาสุดคุ้มสุดประหยัด ต้องงานไอทีตู้นี้ คุณลูกค้าค่ะ เน้นย้ำนะ ราคาหมวดนี้ค่ะ ราคารหัสนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท เน้นที่จำนวนชิ้น ห้าสิบ ตัวบวกลบค่ะแม่ ตกต้นทุนต่อชิ้น สามสิบสอง บาท เป็นกางเกงขาสั้นผู้ชาย เป็นแบรนด์ล้วน แบรนด์ทุกตัวค่ะแม่ แบรนด์ทุกตัวค่ะแม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นงานรวมด้วยล็อตไอทีนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดตั้งแต่นาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ